สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube นะครับแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรหลักหน่วยบน AA แล้วก็สูตรหลักหน่วยบน BB นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะเทียบชนกัน2สูตรนะ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะสูตรระยะสั้นเดินดี5งวดรวดนะครับ <coughs> ถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับเข้าตั้งแต่งวดที่ออก990เนี่ยลงมาแค่5งวดแค่นั้นแหละเข้าสูตร เดินนะครับ ก็เทียบชนให้2สูตรนะครับพอวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆด้วยนะครับแล้วก็ มาเทียบชนกับสูตรหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับให้สมาชิกได้รับชมกัน วันนี้สูตรหลักหน่วยบนจะได้คู่หรือคี่นะครับก็มาดู แนวทางไปพร้อมๆกันนะแล้วก็หน่วยบน ตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตรนะครับทั้งหมดมี2บิน2สูตรนะครับหน่วยบนล้วนๆเลยหน่วยบนตัวเดียวกับหน่วยบนคู่คี่นะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันช่องผมนะครับช่องแอดทอน นัก คำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวของท่านเองนะถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรหน่วยบนคู่คี่กันก่อนนะครับ สูตรหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับ <coughs> หมวดแรก นะครับ สูตรนะ ได้เลขคี่ฮะได้791นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับสูตรนี้จะเดินยาวกว่านี้นะผมย้อนให้ดูแค่6งวดเดี๋ยวผมแจกสูตรย้อนขึ้นไปดูนะมันจะเดินประมาณ10กว่างวดบ้างสำหรับสูตรนี้3ตัวมา1ตัวน้อยบน งวดแรกได้เลขคี่791พอออก951นะครับ <coughs> 1ฮะ มาที่หลักหน่วยบน นะครับถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลขคู่ฮะได้680พอดอก990เอาไว้ โทษทีนะสมาชิกนะ เป็นไข้เป็นหวัดนะ เพราะว่าอากาศทางนี้หนาวมั้งฮะโอ้โหบ้านผมนะโคตรหนาวเลยกลับมาหนาวอย่างเงี้ย ลมทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับหนาวเลยฮะเนี่ย <coughs> ผมไปใส่เสื้อแขนยาวนะฮะ จะใส่เสื้อแขนยาวโอ้ตอนวันนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยนะ ลมแรงนะฮะ ที่สกลนครนะโอ้หนาวเลยนะครับสมาชิกนะนึกว่าจะหมดหน้าหนาวแล้ว น่าจะสิ้นเดือนมกราแล้ว นะครับยังหนาวอยู่เลยฮะกลับมาหนาวอีกแล้วนะก็ ใครที่อากาศหนาวๆก็ ห่มผ้าหนาๆก็แล้วกันตอนกลางคืนนะฮะจะได้รักษาสุขภาพไปด้วยฝากดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับ เอางวดที่3สูตรได้357นะครับมันออก097 7ฮะ <coughs> มาที่หลักหน่วยบน <coughs> ไม่ค่อยสบาย ถูกเป็นงวดที่3นะครับ งวดที่4นะครับ สูตรได้เลขคี่ฮะได้579มันออก757นะครับก็เลข5เอ้ยเลข7มาที่หลักหน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่4นะครับ งวดที่5นะครับงวดที่5สูตรหน่วยบนคู่คี่หาได้เลขคู่ฮะได้2 4 6มันออก5 4 4นะครับ4มาที่หลักหน่วยบน ครับ4ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่5ต่องวดที่6ครับงวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยบนได้เลขคี่ฮะ งวดที่ผ่านมานี้ได้เลขคี่ เขียนให้913นะครับ913พอดอก979มาที่เลข9หน่วยบนนะครับ ถูกฮะ <coughs> ทีนี้ไปดูสูตรกันนะสมาชิกนะไปดูสูตร กันสัก นิดสักหน่อยนะครับ อันนี้วิธีทำนะหลักหน่วยบนครับ นำหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้ง ครับมาบวกหลัก10 3ตัวหน้าก็ที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าก็ที่2อีก2ครั้งบวก10 3ตัวท้ายก็ที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายก็ที่1อีก1ครั้ง ครับบวกก็ได้เท่าไหร่บวก1คงที่ นะครับ <coughs> บวกกันดูฮะ99ลงท้ายเลข8 8บวก2ท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก9 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก1 5บวก1เอ้ยไม่ใช่5บวก6ลงท้ายเลข1นะ1บวก1คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข2ตำแหน่งแรก ครับ2ฮะ2บวกเพิ่มเป็น2ก็ได้4 4บวกเพิ่มเป็น2ได้เลข6ฮะ อ่ะ3ตัวฮะ หลักหน่วยบน ได้4กับ6เอ้ย2 4 6นะ3ตัว อันนี้ก็คือหน่วยบนนะครับได้เลขคู่ฮะวันนี้หน่วยบนได้เลขคู่ หน่วยบนได้เลขคู่ นะครับได้2 4 6เดี๋ยวมันจะไปชนกับ อันนี้ได้เลขคู่เดี๋ยวมันก็ไปชนกับ สูตรหลักหน่วยบนตัวเดียว เทียบชนกัน2สูตร2ตัวเลยนะครับงวดประจำวันที่1นะครับ ทับ2ทับ67อ่ะรอลุ้นกันได้เลขคู่ห้างวดนี้หน่วยบนนะครับ อ่ะไปต่อกันกับสูตร <coughs> หลักหน่วยบนเทียบชนกัน2สูตรนะครับสูตร AA กับสูตร BB งวดแรกสูตร ที่1ได้เลข0สูตรที่2ก็ได้เลข0ชนกันที่เลข0ฮะพอดอก9 9 0 0ฮะ มาที่หน่วยบน ตัวงวดที่1 งวดที่2นะสูตรได้เลข7 0 1 7 0 2 7พนออก0 9 7นะครับ7นะมาที่นะครับ หลักหน่วยบน ตัวงวดที่2งวดที่3นะสูตรหน่วยบน 0 1 7 0 2เลข7นะโชว์กันที่เลข7พอดอก7 5 7นะครับ7ก็มาที่หลักหน่วยบนตัวงวดที่3เอางวดต่อมาฮะ0 1ได้เลข7เอ้ย0ที่1เลข4 0ที่2เลข4พนออก5 4 4 4ฮะ มาที่หลักหน่วยบนตัวงวดที่3ตัวงวดที่4นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่1ได้เลข9 0 2เลข9ดอก9 7 9 9ฮะ มาที่หลักหน่วยบน งวดที่5สูตรระยะสั้นนะเข้ามา5งวดนี่แหละนะ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะสมาชิกนะ <coughs> สูตรที่1ฮะ วิธีทำ นำหลักพันหนึ่งครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่ <coughs> ที บวกกันดูฮะ5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก5ลงท้ายเลข3ครับ3บวก1ครับลงท้ายเลข4ฮะ สูตรที่1ได้เลข4นะครับ หน่วยบนนะครับ เอาไปดูสูตรที่2ฮะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหมื่นหนึ่งครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวก5คงที่ เอาบวกกันดู1 0ได้เลข1 1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก6ลงท้ายเลข1 1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก3ลงท้ายเลข7 7บวก5คงที่ลงท้ายเลข2อ่ะงวดนี้ไม่ชนนะครับสูตรที่1เลข4สูตรที่2ได้เลข2พิจารณาเอานะครับงวดนี้ไม่ชนสูตรที่1ได้เลข4สูตรที่2ก็ได้เลข2ฮะ แต่เลขคู่พูดง่ายๆเลยคู่2ตัวเลยแต่ไม่ชนนะครับ1 2/67อ่ะมันมาชนกับเลข เด่นหน่วยบนคู่คี่นี่ฮะชนกันที่2กับ4ครับใครชอบ2กับ4จัดไปนะครับ ระหว่าง2กับ4นะสมาชิกนะ2ตัวนี้แหละเน้นไปเลย ที่10บนตามสูตรนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ